ว่ากันว่าในดินแดนที่ไกลแสนไกล นานมาแล้วยังมีแม่เฒ่าผู้หนึ่งนามว่าแม่เฒ่าพิกุลอาศัยอยู่ในกระท่อมปลายนาตามลำพังแม้นจะมีที่ดินพอทำมาหากินมีปลาในคลองพอให้จับมาทำกับข้าวแต่แม่เฒ่าก็รู้สึกเหงาหงอยเหลือเกิน เพราะไม่มีลูกหลานให้ชื่นชมทำให้ชีวิตของแก เหมือนไร้แก่นสาร วันหนึ่งแม่เฒ่าจึงเก็บเสื้อผ้ายัดใส่ย่ามเดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อไปหาพ่อเฒ่าฤาษีผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าตามที่ร่ำลือกันมาเมื่อไปถึงกระท่อมของฤาษีแกก็ก้มลงกราบแทบเท้าแล้วเอ่ยปากขอพร ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือท่านฤาษีเจ้าขาดิฉันปรารถนาจะได้มีลูกสักคน แม้นจะตัวเล็กจิ๋วเท่าไหร่ ก็ขอให้ได้มีเถิดเจ้าค่ะ พ่อเฒ่าฤาษีเห็นแก่ความตั้งใจอันแรงกล้าของนางก็เมตตาหยิบเมล็ดข้าวสารวิเศษให้หนึ่งเมล็ดแล้วกล่าวว่าเมล็ดนี้เป็นเมล็ดบัววิเศษจงนำไปปลูกในกระถางทองคำแล้วหมั่นรดน้ำให้ดีสิ่งที่เจ้าต้องการ จะสมปรารถนาในไม่ช้าแม่เฒ่าดีใจจนน้ำตาไหล ยกมือไหว้ขอบคุณฤาษีอย่างนอบน้อมแล้วรีบเดินกลับบ้านทันที กลับมาถึงบ้านแกก็หากระถางทองคำที่เก็บซ่อนเอาไว้ใต้ถุนบ้านเอาเมล็ดบัววิเศษปลูกลงไป รดน้ำพรวนดินทุกวันอย่างไม่ขาดผ่านไปไม่กี่วันเมล็ดก็งอกขึ้นเป็นต้นแล้วออกดอกบัวที่สวยงามบานอยู่บนโต๊ะกลางบ้านกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทั้งกระท่อมแม่เฒ่ามองดอกบัวด้วยความรักใคร่แล้วยกมือขึ้นไหว้ลูกบัวของแม่เจ้าช่างงดงามเสียจริงแล้วนางก็จูบลงไปบนกลีบดอกบัวนั้นทันใดนั้นกลีบดอกบัวก็ค่อยๆคลี่ออกเผยให้เห็นเด็กน้อยตัวจิ๋วนอน อยู่ข้างในเด็กน้อยมีขนาดเท่ากับหัวแม่มือของแม่เฒ่า แม่เฒ่าตกใจจนอ้าปากค้างแต่ก็ดีใจจนเนื้อเต้นรีบอุ้มเด็กน้อยขึ้นมากอดไว้แนบอกโอ้ยลูกของแม่ตัวจิ๋วนิดเดียวนางตั้งชื่อเด็กน้อยว่าไอ้จิ๋ว ชีวิตของแม่เฒ่าพิกุลก็กลับมามีสีสันอีกครั้งแกคอยดูแลไอ้จิ๋วเป็นอย่างดีทำเปลนอนจากเสื้อของพ่อที่ตายไปแล้วเอาหญ้าคามาทำผ้าห่มให้ ไอ้จิ๋วตัวเล็กจนสามารถนั่งอยู่บนหัวแม่มือของแม่ได้ แม่เฒ่าก็สอนให้รู้จักธรรมชาติ รู้จักสัตว์ต่างๆ และสอนให้ไอ้จิ๋วเป็นเด็กดี มีน้ำใจ นานไป ไอ้จิ๋วก็เติบโตเป็นเด็กหนุ่ม แม้จะตัวจิ๋วเหมือนเดิม แต่เขาก็มีจิตใจที่กล้าหาญและเฉลียวฉลาดเกินตัว เรื่องราวของไอ้จิ๋วผู้กล้าหาญจึงได้เริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้เอง เล่ากันว่า ในหมู่บ้านอันแสนเงียบสงบ ชีวิตของแม่เฒ่าพิกุลกับไอ้จิ๋วก็ดำเนินไปอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเศรษฐีหน้าเลือดนามว่า เศรษฐีพลาย เข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน เขามีภรรยาสองคน ภรรยาคนแรกชื่อ แม่จัน มีลูกสาวชื่อ นางเอก ส่วนภรรยาคนที่สองชื่อ แม่ดวง มีลูกสาวชื่อ นางร้าย แต่แล้วไม่นาน แม่จันก็ป่วยหนักจนเสียชีวิต เศรษฐีพลายจึงแต่งงานกับแม่ดวงอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชีวิตของนางเอกก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น แม่เลี้ยงใจร้าย คอยกลั่นแกล้งและทารุณกรรมนางเอกสารพัด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ให้ทำงานหนักเท่าทาส หรือแม้แต่ข้าวปลาอาหารก็ไม่ให้กินจนเกือบอดตาย ส่วนลูกสาวของนาง กลับถูกเลี้ยงดูราวกับเจ้าหญิง วันหนึ่ง นางเอกต้องไปตักน้ำที่ท่าน้ำ ด้วยความเหนื่อยล้าและหิวโหย นางก็แอบร้องไห้ พลางคิดถึงแม่ผู้จากไป ทันใดนั้น ก็มีฟองไข่ลอยมาปะทะขานาง เมื่อนางเอกก้มลงมอง ก็เห็นเด็กชายตัวจิ๋ว นอนหลับอยู่ในเปลือกไข่ นางเอกจึงคิดว่าเด็กคนนี้คงจะไม่มีพ่อแม่แล้ว ด้วยความสงสาร นางจึงอุ้มเด็กชายไปมอบให้กับแม่เฒ่าพิกุล เมื่อแม่เฒ่าพิกุลเห็นเด็กชาย ก็แปลกใจยิ่งนัก เพราะเด็กน้อยคนนี้ มีรูปร่างหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับไอ้จิ๋วเหลือเกิน แม่เฒ่าจึงเลี้ยงดูเด็กคนนี้เหมือนลูกหลาน แล้วตั้งชื่อให้ว่า ไอ้เล็ก แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ไอ้จิ๋วกับไอ้เล็กกำลังเล่นกันอยู่ริมน้ำ ก็มีปลากระโห้ตัวใหญ่กระโดดขึ้นมาบนบก แล้วร้องตะโกนว่า ไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก พวกเจ้าจงระวังให้ดี แม่เลี้ยงใจร้ายของนางเอกกำลังวางแผนร้าย พวกเจ้าต้องปกป้องนางเอกนะ สิ้นเสียง ปลากระโห้ก็กระโดดลงไปในน้ำ แล้วว่ายจากไปอย่างรวดเร็ว เรื่องราวนี้ทำให้ไอ้จิ๋วและไอ้เล็กประหลาดใจเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงกลับไปเล่าให้แม่เฒ่าพิกุลฟัง แม่เฒ่าฟังแล้วก็ตกใจ เพราะแกเองก็เคยได้ยินเรื่องราวความใจร้ายของแม่ดวงมาบ้าง โอ๊ย ตายแล้ว ลูกเอ๋ย เรื่องนี้ไม่ธรรมดาแล้ว แม่เฒ่าพิกุลพูดด้วยน้ำเสียงอันน่ากังวล พวกเจ้าต้องคอยช่วยเหลือและดูแลนางเอกนะ อย่าให้แม่เลี้ยงใจร้ายของนางมาทำร้ายนางได้ ตั้งแต่บัดนั้น สองพี่น้องตัวจิ๋วก็คอยเฝ้าดูนางเอกอยู่ไม่ห่าง คอยช่วยเหลือและปกป้องนางจากอันตรายต่างๆ ในวันที่แดดร่มลมตก เสียงจักจั่นเรไรก้องไปทั่วทั้งท้องทุ่ง นางเอกต้องไปตักน้ำที่ท่าน้ำตามคำสั่งของแม่ดวง ด้วยความเหนื่อยอ่อนและหมดอาลัยตายอยาก นางก็นั่งลงที่ริมตลิ่ง ปล่อยให้น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่จ๋า ทำไมชีวิตของลูกถึงได้ทุกข์ยากลำบากถึงเพียงนี้ นางพร่ำรำพันด้วยเสียงอันแผ่วเบา ทันใดนั้นก็มีเปลือกไข่สีทองลอยมาตามกระแสน้ำ และมาหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าของนางเอก นางเอกจึงหยิบขึ้นมาดูด้วยความประหลาดใจ เมื่อพลิกไปพลิกมา เปลือกไข่นั้นก็แตกออก เผยให้เห็นเด็กน้อยตัวจิ๋ว นอนหลับปุ๋ยอยู่ในนั้น เด็กน้อยผู้นี้มีหน้าตาเหมือนกับเด็กชายที่นางเคยพบในเปลือกไข่ก่อนหน้านี้ไม่ผิดเพี้ยน นางเอกจึงคิดว่า คงจะเป็นลูกของปลาที่ตายไปแล้ว ด้วยความสงสาร นางจึงอุ้มเด็กน้อยไปมอบให้กับแม่เฒ่าพิกุล แม่เฒ่าพิกุลมองเด็กน้อยด้วยความตกตะลึง แล้วรีบหันไปพูดกับไอ้จิ๋วและไอ้เล็ก ดูสิ พ่อหนุ่มเอ๋ย เด็กคนนี้ก็เหมือนกับพวกเจ้าไม่มีผิด มันจะต้องมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาเป็นแน่ แม่เฒ่าพิกุลตัดสินใจเลี้ยงดูเด็กน้อยผู้นี้ไว้ แล้วตั้งชื่อให้ว่า ไอ้แสน นับแต่นั้น ไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก และไอ้แสน ก็กลายเป็นพี่น้องร่วมกัน พวกเขามีขนาดตัวจิ๋วเท่ากัน และมีความผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น วันหนึ่ง ขณะที่สามพี่น้องกำลังเล่นอยู่ริมบ่อเลี้ยงปลาของเศรษฐีพลาย ก็มีปลากระโห้ตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาจากน้ำ แล้วกล่าวด้วยเสียงอันสั่นเครือ โอ้ย ลูกเอ๋ย ลูกของแม่ ปลาตัวนั้นพูดออกมาเป็นเสียงมนุษย์ สร้างความประหลาดใจให้กับสามพี่น้องเป็นอย่างมาก ไอ้จิ๋วรีบถามขึ้น ท่านเป็นใครกันขอรับ แล้วทำไมถึงเรียกพวกเราว่าลูก ปลากระโห้จึงเล่าให้ฟังว่าแม่ก็คือแม่ของพวกเจ้าเองแม่เคยถูกนางแม่มดสาปให้กลายเป็นปลาและแม่ได้ฝากพวกเจ้าให้ไปเกิดในเปลือกไข่เพื่อให้พวกเจ้าได้ไปพบกับแม่ของพวกเจ้าอีกคนนางเอกลูกสาวของแม่จันผู้ล่วงลับ สามพี่น้องฟังแล้วก็เศร้าใจ กอดปลากระโห้ผู้เป็นแม่ด้วยความรักใคร่ และแม่จะทำอย่างไรดีแม่ดวง นางแม่เลี้ยงของนางเอกกำลังวางแผนจะจับแม่ไปกิน ปลากระโห้พูดด้วยน้ำเสียงอันน่ากังวล ไม่ต้องห่วงนะขอรับพวกเราจะปกป้องท่านเองไอ้จิ๋วพูดด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่นจากนั้นสามพี่น้องก็วางแผนกันเพื่อที่จะช่วยเหลือแม่ของพวกเขาให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของแม่เลี้ยงใจร้าย เช้าวันหนึ่งเป็นวันที่อากาศร้อนอบอ้าวเสียจนแทบจะละลายแม่ดวงแม่เลี้ยงใจร้ายเดินมาที่บ่อปลาแล้วก็ร้องตะโกนลั่นโอ๊ยปลาที่ไหนกันตัวเบ้อเริ่มเทิ่มอย่างนี้มันต้องอร่อยแน่ๆเสียงนั้นทำให้สามพี่น้องตัวจิ๋วไอ้จิ๋วไอ้เล็กไอ้แสนใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มพวกเขาเห็นแม่เลี้ยงกำลังจะลงมือจับปลากระโห้ ผู้เป็นแม่ไปทำกับข้าว สามพี่น้องรีบกระโดดเข้าไปในบ่อแล้วว่ายไปที่ตัวของปลากระโห้แม่หนีเร็วเข้าขอรับไอ้จิ๋วตะโกนบอกแต่ไม่ทันการแม่ดวงใช้แจจับปลากระโห้ขึ้นมาและหิ้วไปที่บ้านเพื่อจะนำไปทอดให้ลูกสาวของตนนางร้ายได้กินเป็นอาหารเย็น สามพี่น้องมองดูแม่ถูกหิ้วไปด้วยน้ำตาที่ไหลนองหน้าพวกเขาทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากคอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆเมื่อแม่ดวงทำกับข้าวเสร็จนางก็ยกปลากระโห้ทอดไปวางไว้บนโต๊ะอาหารนางร้ายกินอย่างอร็ดอร่อยส่วนนางเอกได้แต่นั่งมองด้วยความหิวโหย หลังอาหารเย็น แม่ดวงและนางร้ายก็เข้านอน สามพี่น้องจึงแอบย่องเข้าไปในบ้านและไปที่ห้องครัวพวกเขาพบว่ามีเกล็ดปลาส่วนหนึ่งเหลืออยู่ที่พื้นไอ้จิ๋วไอ้เล็กและไอ้แสนจึงช่วยกันเก็บเกล็ดปลานั้นไปฝังไว้ใต้ต้นมะเขือในสวนหลังบ้านของนางร้าย วันรุ่งขึ้นต้นมะเขือในสวนของนางร้ายก็ออกผลเป็นสีทองอร่ามส่องประกายระยิบระยับนางร้ายเห็นแล้วก็อยากกินนางจึงเก็บมะเขือทองไปทอดกินแต่ไม่ว่าจะกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกอิ่มเลยนางจึงทิ้งเมล็ดมะเขือทองไว้บนพื้นสามพี่น้องตัวจิ๋วเห็นดังนั้นก็รีบเก็บเมล็ดมะเขือทองไปฝังไว้ที่หน้าบ้านของนางเอก เมื่อนางเอกออกมาดู นางก็ตกใจที่เห็นมะเขือทองงอกออกมาจากพื้น โอ๊ย ทำไมมะเขือถึงเป็นสีทองอย่างนี้ แปลกจังเลย นางเอกพูดกับตัวเองด้วยความแปลกใจ นางจึงเก็บมะเขือทองนั้น ไปแบ่งให้แม่เฒ่าพิกุล และไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก ไอ้แสน ได้กิน มะเขือทองนั้น มีรสชาติอร่อยเหลือเกิน และเมื่อพวกเขากินเข้าไป ก็รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที ในเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่นางเอกกำลังรดน้ำต้นไม้ นางก็สังเกตเห็นว่า ต้นมะเขือทองของนาง ออกผลดกเต็มต้น มีสีทองอร่ามตา นางรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก โอ๊ย ทำไมมะเขือของฉันถึงได้ออกผลมากมายอย่างนี้ แถมยังเป็นสีทองอีกด้วย นางเอกรำพึงกับตัวเอง ไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก และไอ้แสน ซึ่งแอบซ่อนตัวอยู่ใต้ใบไม้ ยิ้มให้กันอย่างมีความสุข พวกเขาดีใจที่แผนการของพวกเขาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี พวกเขาช่วยกันปีนขึ้นไปบนต้นมะเขือ แล้วใช้มีดเล็กๆที่ทำจากหินลับคม เจาะเข้าไปในผลมะเขือทอง เพื่อซ่อนบางอย่างไว้ข้างใน ในวันนั้นเอง เจ้าชายจากเมืองไกล ได้เสด็จผ่านมาทางบ้านของเศรษฐีพลาย เจ้าชายรู้สึกกระหายน้ำ จึงแวะพักที่หน้าบ้านของนางเอก แล้วก็เห็นต้นมะเขือทองที่ออกผลสุกงอม โอ๊ย แปลกตาเหลือเกิน มะเขืออะไรกัน ถึงได้เป็นสีทอง เจ้าชายตรัสด้วยความสงสัย พระองค์จึงขออนุญาต เก็บมะเขือทองไปเสวย นางเอกรู้สึกเกรงใจ แต่ก็ไม่อาจขัดพระประสงค์ได้ นางจึงมอบมะเขือทองให้กับเจ้าชาย เมื่อเจ้าชายเสวยมะเขือทองเข้าไป พระองค์ก็ทรงพบกับแหวนทองคำที่สลักชื่อของนางเอกไว้ นี่มันแหวนของใครกัน สลักชื่อว่า นางเอก เจ้าชายตรัสด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้น เจ้าชายจึงซักถามนางเอกถึงที่มาของมะเขือทองและแหวนนั้น นางเอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่เรื่องของแม่เลี้ยงใจร้าย เรื่องของปลากระโห้ที่ถูกนำไปทอด และเรื่องของมะเขือทองที่งอกขึ้นมาจากเมล็ด เมื่อเจ้าชายทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด พระองค์ก็ทรงสงสารนางเอกเป็นอย่างมาก และทรงประทับใจในความซื่อสัตย์และจิตใจที่ดีงามของนาง นางเอก เจ้าช่างเป็นหญิงที่โชคดี ที่มีพี่น้องตัวจิ๋วที่แสนดีเช่นนี้ ข้าจะพานางไปอยู่ที่พระราชวัง เพื่อให้นางได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากทั้งปวง เจ้าชายตรัสกับนางเอก แล้วพระองค์ก็ทรงพานางเอกขึ้นรถม้า เดินทางกลับไปยังพระราชวัง เมื่อแม่ดวงและนางร้ายรู้เรื่อง พวกเขาก็โกรธแค้นนางเอกเป็นอย่างมาก นางเอก แกมันเป็นคนโชคดีอะไรกันนักหนา ไปเป็นมเหสีของเจ้าชายได้ยังไง แม่ดวงตะโกนลั่นบ้าน ไม่ต้องห่วงหรอกแม่ เดี๋ยวฉันจะไปหาทางทำให้นางเอกกลับมาทุกข์ทรมานอีกครั้ง นางร้ายพูดด้วยน้ำเสียงอันอาฆาต เมื่อนางเอกได้ไปอยู่ที่พระราชวังแล้ว ชีวิตของนางก็เต็มไปด้วยความสุข เจ้าชายรักและทนุถนอมนางเป็นอย่างดี ส่วนสามพี่น้องตัวจิ๋ว ไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก ไอ้แสน ก็ได้ติดตามนางเอกไปอยู่ที่นั่นด้วย พวกเขาสนุกสนานกับการวิ่งเล่นไปทั่วพระราชวังอันกว้างใหญ่ แต่แล้ว วันหนึ่ง นางร้ายก็วางแผนที่จะไปเยี่ยมพี่สาวของนาง ที่พระราชวัง แม่ ข้าจะไปหานางเอก และจะวางแผนทำให้นางตกจากตำแหน่งพระมเหสีให้ดู นางร้ายพูดด้วยน้ำเสียงอันมั่นใจ เมื่อไปถึงพระราชวัง นางร้ายก็พยายามทำตัวดีกับนางเอก แต่ก็คอยหาโอกาสที่จะกลั่นแกล้งนางเอกอยู่เสมอ วันหนึ่ง นางร้ายแอบเข้าไปในห้องของนางเอก และขโมยแหวนทองคำของนางไป นางร้ายนำแหวนไปซ่อนไว้ในต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้ในสวนของนางเอง นางเอกเมื่อรู้ว่าแหวนหายไป ก็เสียใจมาก นางจึงร้องไห้ ไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก ไอ้แสน เห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสาร พวกเขารีบไปสืบหาเบาะแส จนพบว่านางร้ายเป็นคนขโมยแหวนไป และนำไปซ่อนไว้ในต้นมะพร้าวในสวนของนางเอง ไม่ต้องห่วงนะขอรับ พวกเราจะไปนำแหวนกลับมาให้ท่านเอง ไอ้จิ๋วพูดกับนางเอกด้วยน้ำเสียงที่ปลอบโยน สามพี่น้องจึงแอบออกจากพระราชวัง แล้วย่องเข้าไปในสวนของนางร้าย พวกเขาปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าว แล้วใช้มีดเล็กๆที่ทำจากหินลับคม เจาะเข้าไปในลูกมะพร้าว เพื่อเอาแหวนออกมา แต่แหวนกลับถูกใส่ไว้ในลูกมะพร้าวที่แข็งที่สุด ทำให้พวกเขายากที่จะเจาะเข้าไปได้ ในขณะนั้นเอง ก็มีนกกาตัวหนึ่งบินผ่านมา เห็นสามพี่น้องกำลังพยายามที่จะเอาแหวนออกมา โอ๊ย เจ้าตัวจิ๋ว ถ้าเจ้าอยากได้แหวน ก็ต้องหาทางให้มะพร้าวลูกนี้ร่วงลงมา นกกาพูด แล้วบินจากไป สามพี่น้องจึงช่วยกันคิด เราจะทำยังไงดี ให้มะพร้าวลูกนี้ตกลงมา ไอ้เล็กถาม เราต้องใช้ความฉลาด ไม่ใช่กำลัง ไอ้จิ๋วตอบ แล้วพวกเขาก็คิดแผนการอันชาญฉลาดขึ้นมา สามพี่น้องตัวจิ๋ว ไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก ไอ้แสน นั่งปรึกษากันอยู่ใต้ต้นมะพร้าว พวกเขาคิดแผนการอันชาญฉลาด ที่จะเอามะพร้าวลงมาให้ได้ เราจะทำยังไงกันดี เจ้ามะพร้าวมันแข็งเสียเหลือเกิน ไอ้เล็กถามด้วยความท้อใจ ไม่เป็นไร เรามีสมอง เราต้องใช้มัน ไอ้จิ๋วตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แล้วพวกเขาก็ลงมือปฏิบัติการ พวกเขารีบวิ่งไปที่บ่อน้ำ แล้วนำก้อนกรวดเล็กๆ มาวางเรียงกัน เพื่อทำเป็นทางเดิน จากนั้น พวกเขาก็ปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าว แล้วใช้มีดเล็กๆ ที่ทำจากหินลับคม เจาะเข้าไปที่ก้านของลูกมะพร้าว แต่ก็ยังไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ โอ๊ย ทำไมมันถึงได้แข็งอย่างนี้ ไอ้แสนพูดด้วยความเหนื่อยอ่อน ในขณะนั้นเอง ก็มีกิ้งก่าตัวหนึ่ง ค่อยๆ คลานขึ้นมาบนต้นมะพร้าว กิ้งก่ามองสามพี่น้องด้วยความสงสัย พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่ ดูท่าทางเหนื่อยอ่อนเหลือเกิน กิ้งก่าถาม พวกเรากำลังพยายามจะนำแหวนทองคำออกมาจากลูกมะพร้าว แต่มันแข็งเหลือเกิน ไอ้จิ๋วตอบ กิ้งก่าฟังแล้วก็หัวเราะ โง่จริงๆ เจ้าไม่รู้หรือว่ามะพร้าวจะอ่อนตัวลง เมื่อถูกน้ำร้อน กิ้งก่าพูดจบ ก็แลบลิ้นออกไปกินแมลงตัวหนึ่ง แล้วคลานจากไป สามพี่น้องได้ยินดังนั้นก็ดีใจ ใช่แล้ว ทำไมเราถึงคิดไม่ได้นะ ไอ้จิ๋วพูด แล้วพวกเขาก็รีบลงมาจากต้นมะพร้าว ไปที่ห้องครัวของนางร้าย เพื่อต้มน้ำร้อน แต่แล้วก็มีเสียงดังมาจากในบ้าน โอ๊ย มะพร้าวที่ไหนกัน แข็งเสียจริง เสียงนั้นคือนางร้าย ที่กำลังจะเอามะพร้าวไปปอก ในยามวิกาลท้องฟ้ามืดมิด เสียงกบเขียดร้องระงม สามพี่น้องตัวจิ๋ว ไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก ไอ้แสน แอบย่องเข้าไปในสวนของนางร้าย พวกเขาเห็นมะพร้าวที่วางอยู่บนโต๊ะ เตรียมที่จะถูกปอกเปลือก เราต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่แหวนจะตกไปอยู่ในมือของนางร้าย ไอ้จิ๋วพูดด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่น ทันใดนั้นก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาใกล้โต๊ะ งูตัวนั้นจ้องมองมะพร้าวด้วยความอยากอาหาร ไอ้จิ๋วเห็นดังนั้น ก็รีบคิดแผนการ ไอ้เล็ก ไอ้แสน เราต้องเข้าไปในท้องงู แล้วค่อยๆคลานออกมาทางปากของมัน ไอ้จิ๋วพูด ฮะ เข้าไปในท้องงู ไม่เอาด้วยหรอก ไอ้เล็กพูดด้วยน้ำเสียงอันหวาดกลัว ไม่ต้องกลัว ถ้าเราไม่ทำแหวนก็จะตกไปอยู่ในมือของนางร้าย ไอ้จิ๋วพูด แล้วทั้งสามคนก็ตัดสินใจ กระโดดเข้าไปในท้องของงู เมื่อเข้าไปในท้องงู พวกเขาก็รู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำที่มืดมิดและแคบ โอ้ย ที่นี่มันทั้งอับและเหม็น ไอ้แสนพูด อดทนหน่อย เราต้องไปให้ถึงที่หมาย ไอ้จิ๋วพูด แล้วพวกเขาก็คลานไปข้างหน้า งูตัวนั้นเลื้อยไปที่มะพร้าว แล้วก็กลืนมะพร้าวเข้าไปทั้งลูก สามพี่น้องรู้สึกเหมือนถูกคลื่นซัด พวกเขาถูกกลืนเข้าไปพร้อมกับมะพร้าว เรามาถึงแล้ว ไอ้เล็กพูด แล้วพวกเขาก็ช่วยกันเจาะเปลือกมะพร้าว จนกระทั่งพบแหวนทองคำ เจอแล้ว ไอ้จิ๋วพูดด้วยความดีใจ พวกเขารีบเก็บแหวนทองคำใส่กระเป๋า แล้วก็คลานออกมาจากท้องงูทางปาก ในขณะนั้นเอง ก็มีแมวตัวหนึ่งเดินผ่านมา แมวมองงูด้วยความสงสัย โอ๊ย ทำไมงูตัวนี้ถึงได้ท้องป่องอย่างนี้ แมวพูด แล้วมันก็กระโจนเข้าใส่งู งูตกใจ จึงรีบคายมะพร้าวออกมา แล้วเลื้อยหนีไป สามพี่น้องตัวจิ๋วได้แต่ยืนมอง ด้วยความตกตะลึง โชคดีจริงๆ ที่เราหนีออกมาได้ทัน ไอ้จิ๋วพูด แล้วพวกเขาก็รีบวิ่งกลับไปที่พระราชวัง เพื่อนำแหวนทองคำไปคืนนางเอก เมื่อสามพี่น้องตัวจิ๋ว ไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก และไอ้แสน นำแหวนทองคำกลับมาคืนให้นางเอก นางเอกก็ดีใจจนน้ำตาไหล โอ้ย ขอบคุณนะ พี่น้องของฉัน พวกเจ้าช่างกล้าหาญเสียจริง นางเอกพูด แล้วนางก็สวมกอดสามพี่น้องด้วยความรักใคร่ แต่แล้วก็มีเสียงประตูเปิดออก นางร้ายเดินเข้ามา นี่ นางเอก ทำไมถึงได้นอนร้องไห้อย่างนี้ นางร้ายแกล้งถามด้วยน้ำเสียงอันปลอมเปล ฉันหาแหวนทองคำไม่เจอ น้องสาวเป็นคนขโมยไปหรือเปล่า นางเอกถามด้วยความสงสัย โอ๊ย พูดอะไรกัน ฉันไม่ได้เอาไป นางร้ายพูด แต่สายตาของนาง กลับจ้องมองไปที่แหวนทองคำที่นิ้วของนางเอก ทันใดนั้น เจ้าชายก็เสด็จเข้ามาในห้อง เจ้าชายเห็นแหวนทองคำที่นิ้วของนางเอก ก็ทรงรู้สึกโล่งใจ โอ๊ย แหวนของเจ้ากลับมาแล้ว ข้าดีใจเหลือเกิน เจ้าชายตรัส แต่แล้วสามพี่น้องตัวจิ๋วก็กระโดดออกมาจากกระเป๋าของนางเอก แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าชายฟังเรื่องของแหวนทองคำที่ถูกขโมยไป เจ้าชายฟังแล้วก็ตกใจ พระองค์จึงหันไปมองนางร้ายด้วยความโกรธเคือง นางร้าย เจ้าทำไมถึงได้ทำร้ายพี่สาวของเจ้าได้ถึงเพียงนี้ เจ้าชายตรัส นางร้ายหน้าซีดเผือด นางไม่รู้จะแก้ตัวอย่างไร แล้วทำไมเจ้าไม่เล่าเรื่องนี้ให้ข้าฟังแต่แรก เจ้าชายถามนางเอก ข้าไม่อยากให้เจ้าชายต้องมาลำบากเพราะเรื่องของข้าเพคะ นางเอกตอบด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบา เจ้าชายฟังแล้วก็ยิ่งรู้สึกรักนางเอกมากขึ้น พระองค์จึงตัดสินใจ นางร้าย เจ้าจะต้องถูกลงโทษ ข้าจะสั่งให้ทหารนำเจ้าไปขังไว้ในป่า เพื่อให้เจ้าได้สำนึกในความผิดของตัวเอง เจ้าชายตรัส นางร้ายได้แต่ก้มหน้ายอมรับชะตากรรม แล้วเดินตามทหารออกไป เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ชีวิตของนางเอกก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง แต่ก็ยังเหลือเรื่องราวที่ยังไม่ได้คลี่คลาย นั่นคือเรื่องของแม่เลี้ยงใจร้าย และเรื่องของแม่ของสามพี่น้องตัวจิ๋ว เมื่อนางร้ายถูกลงโทษ ชีวิตของนางเอกก็กลับมามีความสุขอย่างแท้จริง แต่กระนั้น นางก็ยังอดเป็นห่วงแม่เลี้ยงใจร้ายของนางไม่ได้ เจ้าชาย ปล่อยให้แม่เลี้ยงของหม่อมฉันกลับมาเถิดเพคะ หม่อมฉันอยากจะให้อภัยท่าน นางเอกพูดกับเจ้าชาย เจ้าชายมองนางเอกด้วยความรักใคร่ นางเอก เจ้าช่างเป็นคนที่มีจิตใจดีเหลือเกิน ข้าจะทำตามที่เจ้าขอ เจ้าชายพูด แล้วก็สั่งให้ทหารไปรับแม่ดวงกลับมาที่วัง เมื่อแม่ดวงกลับมา นางเอกก็เข้าไปสวมกอดนาง แม่จ๋า หม่อมฉันให้อภัยท่านแล้ว นางเอกพูด แม่ดวงรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่นางได้ทำลงไป นางจึงคุกเข่าลง โอ๊ย ลูกสาวของแม่ แม่ผิดไปแล้ว แม่ดวงพูด แล้วทั้งสองก็กอดกันร้องไห้ หลังจากนั้นก็มีเสียงดังมาจากนอกวัง โอ๊ย ไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก ไอ้แสน พวกเจ้ามานี่เร็ว เสียงนั้นคือเสียงของแม่เฒ่าพิกุล เมื่อสามพี่น้องตัวจิ๋วได้ยินเสียงของแม่เฒ่า พวกเขาก็รีบวิ่งออกไปหา แม่เฒ่าพิกุลมองสามพี่น้องด้วยความรักใคร่ ลูกรัก แม่ดีใจเหลือเกิน ที่ได้เห็นพวกเจ้าปลอดภัย แม่เฒ่าพูด ทันใดนั้น ก็มีหญิงสาวผู้หนึ่ง เดินเข้ามาใกล้ แม่เฒ่า ดิฉันจะขอรับลูกทั้งสามของดิฉันกลับไปดูแลได้ไหม หญิงสาวพูด สามพี่น้องหันไปมอง หญิงสาวคนนั้นก็คือปลากระโห้ที่แปลงร่างเป็นคอนอ นางเอกเมื่อเห็นดังนั้น ก็รีบเข้าไปถาม ท่านเป็นใครกันเพคะ หญิงสาวตอบว่า ข้าคือแม่ของไอ้จิ๋ว ไอ้เล็ก และไอ้แสน ข้าถูกแม่มดสาปให้กลายเป็นปลา แต่เมื่อลูกของข้าได้ทำความดี คำสาปก็สลายไป หญิงสาวพูด นางเอกเมื่อได้ยินดังนั้นก็ดีใจ งั้นท่านก็เป็นพี่สาวของหม่อมฉันนะสิเพคะ นางเอกถาม หญิงสาวพยักหน้า ใช่แล้ว ลูกสาวของแม่จัน หญิงสาวพูด แล้วทั้งสองคนก็กอดกันด้วยความรักใคร่ เรื่องราวของนิทานเรื่องนี้ ก็จบลงด้วยความสุข นางเอก สามพี่น้องตัวจิ๋ว แม่ดวง และแม่เฒ่าพิกุล ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในพระราชวัง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความดีจะชนะความชั่วเสมอ และความรักก็สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ ดังคำที่ว่า ความดีงามย่อมเบ่งบานในใจที่งดงามเสมอ